พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า ประสบการณ์การรับสุขและการสำแดงพระคริสต์ สัปดาห์ที่ 23 บุตรของพระเจ้าที่ดำเนินชีวิตอยู่ในความรักและความสว่าง วันเสาร์ อาราบิก 3 เพราะว่าเมื่อก่อนท่านเป็นความมืด แต่บัดนี้ท่านเป็นความสว่างแล้วในองค์พระผู้เป็นเจ้า จงดำเนินชีวิตอย่างลูกของความสว่าง วงเล็บ1ในเมื่อพระเจ้าทรงเป็นความสว่าง บุตรของพระเจ้าอย่างเราก็คือบุตรแห่งความสว่าง วงเล็บ2เราไม่ใช่แค่บุตรแห่งความสว่างเท่านั้น เราก็คือความสว่างนั่นเอง เราเป็นความสว่างเพราะเราเป็นหนึ่งกับพระเจ้าในองค์พระผู้เป็นเจ้า วงเล็บ3เมื่อเราอยู่ในความสว่าง เราก็อยู่นอกขอบเขตแห่งความถูกผิด วงเล็บ4ถ้าเราดำเนินชีวิตอย่างลูกแห่งความสว่าง เราจะบังเกิดผลอย่างที่บรรยายไว้ในเอเฟโซบทที่5ข้อ9กอไก่ผลแห่งความสว่างต้องดีในด้านเนื้อแท้ ชอบธรรมในด้านกระบวนการ และจริงแท้ในด้านการสำแดง เพื่อพระเจ้าจะถูกสำแดงออกมาในฐานะเป็นความเที่ยงแท้ ที่อยู่ในการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา ขอไข่ผลแห่งความสว่างซึ่งขึ้นอยู่กับความดี ความชอบธรรม และความจริงทั้งปวงนั้น มีความเกี่ยวข้องกับพระเจ้าตรีเอกภาพ วงเล็บกพระเจ้าพระบิดาซึ่งเป็นความดีคือเนื้อแท้ของผลแห่งความสว่าง ดังนั้นความดีในข้อ 9 จึงชี้ถึงพระเจ้าพระบิดา วงเล็บขอความชอบธรรมชี้ถึงพระเจ้าพระบุตร เพราะพระคริสต์เสด็จมาทำให้พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จสมบูรณ์ ตามกระบวนการที่ชอบธรรมของพระเจ้า วงเล็บคอ ความจริงซึ่งเป็นการสำแดงของผลแห่งความสว่าง ชี้ถึงพระเจ้าพระวิญญาณ เพราะพระองค์คือพระวิญญาณแห่งความเที่ยงแท้ คอควาย ข้อพิสูจน์ว่าเรากำลังดำเนินชีวิตในฐานะลูกแห่งความสว่างนั้น จะเห็นได้ในการบังเกิดผลเหล่านี้ สัปดาห์ที่ 23 วันเสาร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า 1 โยฮันบทที่ 1 ข้อ 7 แต่ถ้าเราดำเนินชีวิตอยู่ในความสว่าง เหมือนอย่างพระองค์ทรงสถิตอยู่ในความสว่าง เราก็ร่วมสามัคคีธรรมซึ่งกันและกัน และพระโลหิตของพระเยซูพระบุตรของพระองค์ก็ชำระเราให้ปราศจากบาปทั้งสิ้น เอเฟโซบทที่ 5 ข้อ 9 ด้วยว่าผลของความสว่างนั้นก็ขึ้นอยู่กับความดี ความชอบธรรม และความจริงทั้งปวง ความแตกต่างระหว่างความเที่ยงแท้กับความสว่างนั้น เป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นได้ค่อนข้างยาก ในประสบการณ์ของเรานั้น เรามักจะตระหนักได้ว่าพระเจ้าเป็นหลักความจริงต่อเรา เป็นความเที่ยงแท้ของเรา แต่บางครั้งเมื่อเราเข้าไปอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้า เราก็รับรู้ได้ว่าเราอยู่ในความสว่าง ในเวลานั้นเราไม่เพียงได้ประสบการณ์ต่อความเที่ยงแท้เท่านั้น แต่เรายังอยู่ในความสว่างนั้นเองด้วย ดังนั้นประสบการณ์ที่มีต่อความสว่างจึงลึกซึ้งกว่าประสบการณ์ที่มีต่อหลักความจริง เราไม่ควรตามความเที่ยงแท้และโดยพระคุณเท่านั้น แต่เราต้องอยู่ในความรักและอยู่ภายใต้ความสว่างอีกด้วย การดำเนินชีวิตในความรักและความสว่าง ย่อมลึกซึ้งและอ่อนโยนกว่าการดำเนินชีวิตตามความเที่ยงแท้และโดยพระคุณ หลังจากที่ได้สั่งให้เราดำเนินชีวิตอย่างลูกของความสว่างแล้ว เปาโลก็แทรกข้อความไว้ในวงเล็บในเอเฟโซบทที่ 5 ข้อ 9 ซึ่งกล่าวถึงผลของความสว่างไว้ ความดีคือเนื้อแท้แห่งผลของความสว่าง ความชอบธรรมคือวิถีทางหรือกระบวนการที่จะก่อให้เกิดผลของความสว่าง และความจริงคือความเที่ยงแท้ หรือการสำแดงที่จริงแท้ของผลของความสว่าง การสำแดงนี้ก็คือตัวของพระเจ้าเอง ผลของความสว่างนั้นต้องดีงามในด้านเนื้อแท้ ชอบธรรมในด้านกระบวนการ และจริงแท้ในด้านการสำแดง เพื่อพระเจ้าจะถูกสำแดงออกมาเป็นความเที่ยงแท้แห่งการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของเรา เลือกอ่านข่าวสาร เมื่อกล่าวถึงผลของความสว่าง เปาโลได้เอ่ยถึง3สิ่งเท่านั้น คือความดี ความชอบธรรม และความจริง นี่เป็นเรื่องที่มีนัยสำคัญ สาเหตุก็เป็นเพราะผลของความสว่างที่ขึ้นอยู่กับความดี ความชอบธรรม และความจริงนั้น มีความเกี่ยวข้องกับพระเจ้าตรีกภาพ ความดีชี้ถึงเนื้อแท้ของผลแห่งความสว่าง องค์พระเยซูเจ้าเคยชี้ให้เห็นว่า มีเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่ดี นั่นคือตัวของพระเจ้าเอง ดังนั้นความดีนี้จึงชี้ถึงพระเจ้าพระบิดา พระเจ้าพระบิดาผู้เป็นความดี คือเนื้อแท้แห่งผลของความสว่าง ให้สังเกตว่าในที่นี้เปาโลไม่ได้กล่าวว่าการงานแห่งความสว่าง หรือการประพฤติแห่งความสว่าง แต่กล่าวว่าผลของความสว่าง ผลนั้นเป็นเรื่องของชีวิต พร้อมด้วยเนื้อแท้แห่งชีวิตนั้น เนื้อแท้แห่งผลของความสว่างคือพระเจ้าพระบิดา ความชอบธรรมคือกระบวนการที่ใช้ก่อกำเนิดผลของความสว่าง ในฐานันดรความเป็นพระเจ้านั้น พระบุตรซึ่งก็คือพระคริสต์ทรงเป็นความชอบธรรมของเรา พระองค์เสด็จมายังแผ่นดินโลก เพื่อจะก่อให้เกิดเรื่องบางอย่างตามกระบวนการของพระเจ้าที่ต้องชอบธรรมเสมอ ความชอบธรรมคือวิถีทางของพระเจ้า หรือกระบวนการของพระเจ้า พระคริสต์เสด็จมาทำให้พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จลุล่วงตามกระบวนการที่ชอบธรรมของพระองค์ ดังนั้นด้านที่สองแห่งผลของความสว่าง จึงชี้ถึงพระเจ้าพระบุตร ความจริงคือการสำแดงแห่งผลของความสว่าง ผลนี้จะต้องเที่ยงแท้ คือต้องเป็นการสำแดงของพระเจ้า เป็นการฉายส่องของความสว่างที่ถูกปิดซ่อนไว้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าความจริงนี้ย่อมชี้ถึงพระวิญญาณแห่งความเที่ยงแท้ ซึ่งเป็นพระภาคที่3ของพระเจ้าตรีเอกภาพ ดังนั้นพระบิดาในฐานะความดี พระบุตรในฐานะความชอบธรรม และพระวิญญาณนั้นในฐานะความจริง จึงมีส่วนเกี่ยวข้องกับผลแห่งความสว่างทั้งหมด ในเอเฟโซบทที่5ข้อ9คือคำจำกัดความของการดำเนินชีวิตอย่างลูกของความสว่าง ถ้าเราดำเนินชีวิตอย่างลูกของความสว่าง เราก็จะเกิดผลอย่างที่ได้บรรยายไว้ในข้อ9ผลที่เกิดจากการที่เราดำเนินชีวิตอย่างลูกของความสว่างนั้น จะต้องอยู่ในความดี ความชอบธรรม และความจริง สิ่งที่พิสูจน์ว่าเราดำเนินชีวิตอย่างลูกของความสว่าง ย่อมจะเห็นได้จากการบังเกิดผลเช่นนี้ ความสว่างอันศักดิ์สิทธิ์คือเนื้อแท้แห่งการสำแดงของพระเจ้า ดังนั้นความสว่างจึงเป็นคุณลักษณะที่สำแดงออกมาของพระเจ้า ในวิวรณ์บทที่ 21 ข้อ 23 กล่าวว่า เมืองนั้นไม่ต้องการดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ส่องสว่าง เพราะมีสง่าราศีของพระเจ้าคอยส่องสว่าง และพระเมษโปดกทรงเป็นดวงประทีปของเมือง ในอาณาจักรพันปีความสว่างของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์จะถูกเพิ่มกำลัง แต่ในกรุงเยรูซาเล็มใหม่ซึ่งอยู่ในฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่นั้น จะไม่ต้องการดวงอาทิตย์และดวงจันทร์อีก แม้ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์จะยังคงมีอยู่ในฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นในกรุงเยรูซาเล็มใหม่ เพราะพระเจ้าผู้เป็นความสว่างอันศักดิ์สิทธิ์จะฉายส่องได้สว่างไสวกว่ามาก